สอบในสนามหลวง พ.ศ. 2522 ข้อที่ 1 การปฏิบัติกรรมฐาน ต้องรู้จัก รูปนามจึง จะปฏิบัติได้ถูกต้อง ใครทราบว่าร่างกายชีวิตของ คนเหล่านี้จัดเป็นรูปหรือเป็นนาม หรือเป็นทั้งรูปทั้งนามเพราะเหตุไร ตอบ จัดเป็นรูปอย่างเดียว เพราะร่างกายได้แก่ธาตุสี่คือ ปฐวี อาโป เชโต วาโย ประชุมกัน เข้าเป็นร่างกาย ฉะนั้นร่างกายนี้ ก็เป็นมหา ภูตรูป ส่วนชีวิตได้แก่ความเป็นอยู่แห่งร่างกาย หรือสิ่งที่ ร่างกาย สิ่งที่รักษาร่างกายให้เป็นอยู่ได้ เรียกว่า ชีวิ ตินทรีย์ ฉะนั้นชีวิตนี้ก็เป็นอุปาทายรูป ต่อไปข้อที่ 2 คนบางคน เมื่อมีอิทธารมณ์ชนิดใดชนิดหนึ่งมากระทบเข้าแล้ว ทำให้เกิดความอิ่มอกอิ่มใจขนพองสยองเกล้าจนถึงน้ำตาไหล หรือทำให้เสียวซ่านแป๊บแป๊บปับปับ เหมือนฟ้าแลบ หรือทำให้ซู่ซู่ซ่าซ่าเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง หรือทำใจให้เฟื่องฟูรู้สึกเหมือน กับจะเหาะได้ หรือทำให้รู้สึกเสียว ซาบซ่านไปทั่วสกลกาย เช่นนี้ จะสงเคราะห์ความรู้สึกต่างกันเหล่านี้เข้าในปีติห้าได้หรือไม่ ถ้าได้จงสงเคราะห์มาดู ตอบ สงเคราะห์เข้าในปีติห้าได้ ดังนี้คือ 1 ความอิ่มอกอิ่มใจทำให้ขนพองสยองเกล้าถึง น้ำตาไหล เป็นคุทกาปีติ ปีติอย่างน้อย ข้อที่ 2 2 การเกิดการ เสียวซ่านแปรแปรปราบปราบเหมือนฟ้าแลบเป็นขณิกาปีติ ปีติชั่วขณะ ข้อที่3 3การเกิดอาการสู้ๆซ่าๆเหมือนคลื่นกระทบฝั่งเป็น โอกกันติกาปีติปีติเป็นพักๆ สี่ การที่ ใจเกิดความเฟื่องฟูรู้สึกเหมือนจะเหาะได้เป็น อุปเพงคาปีติ ปีติอย่างโลดโผน 5การเกิดความรู้สึกเสียวซาบซ่านไปทั่วสกลกาย เป็นผลนา ปีติปีติซาบซ่าน ข้อที่3อภิฐานกับอนันตริยกรรมต่างกันอย่างไร จงวินิจฉัย ตอบต่างกันแต่ชื่อและอภิฐานมี6อนันตริยกรรมมี5เท่านั้น ที่แท้จริงแล้วเรียกว่าเหมือนกันโดยเป็นครุกรรมเป็นกรรมหนัก ฝ่ายบาปด้วยกัน ต่อไปข้อที่4โอคะโยคะอาสวะได้แก่อะไร ทำไมจึงได้ชื่ออย่างนั้น ตอบโอคะและโยคะได้แก่กามภพทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิ อวิชชาอาสวะได้แก่กามภพอวิชชา ที่ได้ชื่อว่าโอคะ เพราะเป็นดุจ ห้วงน้ำอันท่วมใจสัตว์ ที่ได้ชื่อว่าโยคะ เพราะเป็นเครื่องประกอบสัตว์ ไว้ในภพ สามได้ชื่อว่าอาสวะ เพราะเป็นสภาพที่หมักหมมอยู่ในสันดานสัตว์ ข้อที่5วิปัสสนูปกิเลสคืออะไร เกิดขึ้นขณะไหน ตอบ คือโอภาสญาณปีติ ปัสสัทธิ สุข อธิโมกข์ ปัคคาหะ อุปัฏฐาน อุเบกขา นิกันติ อันเป็นธรรมที่ปาณีตกว่าในเวลาปกติ เกิดขึ้นในขณะที่พระ โยคาวจรเจริญวิปัสสนามาถึงชั้นกังขา วิตรณวิสูตรแล้ว 6 ข้อที่ 6 อนุสัย มีเท่าไหร่อะไรบ้าง ทำไมจึงได้ชื่ออย่างนั้น ตอบ อนุสัยมี7อย่างคือ กามราคะ ปฏิฆะ ทิฏฐิวิจิกิจฉา มานะ ภวะ ราคะอวิชชาที่ได้ชื่ออย่างนั้น เพราะเป็นกิเลสชนิดละเอียด นอนเนืองอยู่ในสันดาน บางทีไม่ปรากฏ แต่เมื่อมีอารมณ์มายั่ว ย่อมเกิดขึ้นได้ในทันทีทันใด เหมือนบุคคลบางคน ปกติเหมือนคนสงบเสงี่ยม เรียบร้อยน่าเคารพ น่ารัก บางครั้งบางสมัยมีอนิทารมณ์มากระทบกระทั่งเกิดความโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาก็มี ข้อที่ 7 ผู้เจริญกรรมฐาน ท่านอาจารย์สอนให้กำหนดลมหายใจเข้าออก พร้อมด้วยบริกรรมว่าพุทโธบ้าง สัมมาอรหังบ้าง ดังนี้ชื่อว่าสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนา หรือว่าวิปัสสนากรรมฐานขอให้อธิบายตามหลักวิชา ตอบชื่อว่าสมถกรรมฐาน ไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐาน อธิบายว่าการกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอานาปานสติ การบริกรรมว่าพุทโธก็ดี หรือสัมมาอรหังก็ดี เป็นพุทธานุสติ อานาปานสติและพุทธานุสติ ทั้งสองนี้ตามหลักวิชาเป็นอารมณ์แห่งสมถกรรมฐาน ผู้เจริญกรรมฐานยึดเอา อารมณ์ทั้งสองนี้ บริกรรมภาวนาจนจิตสงบ จึงชื่อว่าเจริญสมถกรรมฐานเท่านั้น หาชื่อว่าเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่ เพราะไม่ได้ปรารภ สภาวะธรรมและ สามัญลักษณะ